สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งมีเคล็ดลับสุดง่ายในการทำไข่ลวกให้น่าทานใน ห้า นาทีมาฝากค่ะ อันดับแรกเราก็มาเตรียมไข่กันก่อนค่ะ วันนี้แม่ผึ้งใช้ไข่สามฟอง ถ้าทานมากกว่านี้ก็ทำเพิ่มได้ตามจำนวนเลยนะคะ และก็จะเป็นน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ถ้าใครทำเยอะก็สามารถปรับน้ำเพิ่มตามสัดส่วนได้เลย มาเริ่มทำกันเลย ใส่น้ำหนึ่งลิตรลงไปในหม้อ เดี๋ยวเราก็จะต้มให้น้ำเดือดเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ต้มจนน้ำเดือดจัดๆเลย ต่อจากนั้นเราก็ปิดเตาไฟได้เลยค่ะ เคล็ดลับในการทำไข่ลวกให้น่าทานที่สุดนะคะ เราก็จะนำน้ำที่เตรียมไว้หนึ่งแก้วค่ะ ใส่ลงไปผสมกับน้ำเดือด เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำลง ต่อจากนั้นก็ให้ทุกท่านนำไข่ลงไปแช่ในน้ำได้เลย ให้หาฝามาปิดหม้อด้วยนะคะ เพื่อรักษาอุณหภูมิ จับเวลาเลยค่ะ ห้า นาที เมื่อครบเวลา ห้า นาทีแล้วก็ให้นำไข่นะคะ ไปแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติ จะทำให้ไข่ลวกของเราน่าทานกำลังพอดีเลยค่ะ ไข่ลวกจะทานเป็นอาหารเช้าง่ายๆ หรือจะใส่ไปในโจ๊ก ข้าวต้ม ก็จะทำให้อาหารดูน่าทาน แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ มาลองดูไข่ลวก ห้า นาทีกันจ้ะ วิธีการลวกแบบนี้จะทำให้ไข่ปอกง่ายไม่ติดเปลือก นี่ค่ะ ตอกแล้วไข่ลวกของเราสุกกำลังพอดีน่าทานมากๆเลย ไข่ขาวเป็นวุ้นนุ่มๆแบบนี้นะคะ ไข่แดงเยิ้มๆ ถ้าใครชอบทานไข่ลวกลองมาทำวิธีนี้ดูเลยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะนำไข่ลวกไปใส่ในโจ๊กหมูเด้งค่ะ ทุกท่านอย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้ง พบกับเมนูง่ายๆ อร่อยๆ พร้อมกับสาระดีๆทุกๆวันเลยค่ะ